สวัสดีครับผมเฟิร์สดีพัทยานะยังไงก็บอกจอดออกก็ได้อันนี้มาดูกับ Road Glide ปี 25 วิสกี้ Firestorm สี custom จากโรงงานนะครับ สังเกตจากโลโก้นะนี่1,817,000 บาท สีส้มลายไฟเห็นไหม คันนี้ก็ไม่แต่งอะไรเยอะแยะมาก แต่ว่าเน้นใช้งานทรงลุงนะครับผมเริ่มจากข้างหน้าเลยไฟบาจา กองเคน คอฟรีดอม ปลายแวนไฮครับผม แล้วก็กันล้มทรงลุง docking กับเล็บหมี ไฟหัวเทียน แล้วก็ตัวใหม่เนี่ยสปอตไลท์เนี่ยเรามีสายไฟเพิ่ม สามารถกด on off ได้ที่หน้าจอเลย ไม่ต้องมีปุ่มมากดเปิดปิดตรงนี้ละ แล้วก็โค้ดไม่ขึ้นแน่นอนนะครับ วิธีการเปิดก็คือว่าเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง รอหน้าจอมัน run ขึ้นเรียบร้อยนะครับ ฝนมาพอดีอีกนะเนี่ย กดเมนู รอ run ขึ้นปุ๊บ กดที่รูปตัวรถนะ ปุ๊บ เห็นไหมครับ แล้วก็นี่ไฟตัดหมอก on off เห็นไหมนี่ผมกดปิดนะ ผมกด on เห็นไหมขึ้นแล้ว อันนี้กดปิด อันนี้กด on โอเค มาฟังเสียงกันนะ คันนี้ยังไม่ได้จูนนะ เออ แล้วก็อีกอันลืมบอกใส่ตัว power cut ไปด้วยนะ คลัตช์นิ่มนะ เห็นไหม คลัตช์นิ่มมาก ถ้าเป็นปกติอันนี้ใช้มือเดียวกดได้เลย มาฟังเสียงกันนะ ยังไม่ได้จูนนะ บอกเลยว่าเอาเรื่องจริงนะกับ Road Glide คันนี้ยังไม่ได้จูนด้วยนะ ปี 25 โฉมใหม่ปัจจุบันนะครับ มีโหมด Road Race Sport จับจ้าไปนะ จบๆ คันนี้ก็คอปลายฟูนะ ไม่ใช่2ของ1นะครับ 0864153919 เฟิร์สดีพัทยายังไงก็บอกจอดออกก็ได้ปี 24 ปี 25 จัดให้เต็มระบบต้อนรับงานมอเตอร์โชว์นะครับ สนใจก็โทรมานะ พร้อมส่งกันนะ Softail Touring ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ